เพราะตลอดเวลา 5 ปีที่ผ่านมา สิ่งที่เราได้รับกลับมาจากแผนการปฏิรูปคือคลิปใน YouTube ที่ไม่มีคนดู แอปของกกต.ที่ไม่มีคนใช้ และกิจกรรมอบรมที่ไม่มีการวัดผลใดๆ
ท่านประธานที่เคารพคะวันนี้เป็นโอกาสของท่านทั้งหลายที่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการ ที่จะเปลี่ยนมาเป็นนั่งร้านให้กับประชาชน
วันนี้ดิฉันจะอภิปรายรายงานผลการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศปี 2565 ในหัวข้อที่เกี่ยวกับการเมืองประกอบไปด้วย 3 ประเด็น 1. ด้านการเมือง 2. ด้านการบริหารราชการแผ่นดิน และ 3 ด้านการปราบปรามทุจริต ท่านประธานคะประเด็นการปฏิรูปทั้ง 3 ด้านที่ดิฉันกำลังจะกล่าวถึงนี้มีจุดร่วมเหมือนกันกับประเด็นการปฏิรูปอื่นๆที่เพื่อนสมาชิกพรรคก้าวไกลกำลังจะกล่าวถึงในลำดับต่อไปนั่นก็คือในตอนแรกเริ่มเดิมทีแผนนี้นะคะปี 61 ก็เสนอออกมาซะสวยหรูแทบจะปรับโครงสร้างเปลี่ยนประเทศแต่สุดท้ายเมื่อปิดฉากครบ 5 ปีผลการดำเนินงานก็ออกมาว่าเป็นไปเพียงเพื่อการโฆษณาเท่านั้นแต่ดิฉันเองก็ไม่ได้แปลกใจนะคะที่การปฏิรูปการเมืองจะไม่สามารถทำได้ตามตัวชี้วัดที่วางไว้เพราะตลอดเวลา 5 ปีที่ผ่านมาสิ่งที่เราได้รับกลับมาจากแผนการปฏิรูปคือคลิปใน YouTube ที่ไม่มีคนดู แอปของกกต.ที่ไม่มีคนใช้และกิจกรรมอบรมที่ไม่มีการวัดผลใดๆสิ่งนี้ชี้ให้เห็นถึงวิสัยทัศน์อันคับแคบของพวกท่านที่มองว่าประชาชนขาดความรู้ความเข้าใจเรื่องประชาธิปไตยและการเมืองทำให้ต้องผลิตสื่อออกมาอบรมสั่งสอนพี่น้องประชาชนแบบนี้ค่ะ ท่านประธานคะส่วนตัวดิฉันเองมองว่าประชาชนมีความเข้าใจประชาธิปไตยเข้าใจพลวัตทางการเมืองเป็นอย่างดีดูจากผลการเลือกตั้งที่ผ่านมาประชาชนต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการยุติการสืบทอดอำนาจส่วนคนที่ไม่เข้าใจประชาธิปไตยจริงๆแล้วคือกลุ่มผู้มีอำนาจที่ผูกขาดการตัดสินใจทุกอย่างไว้และบรรดาสวอีก250คนต่างหากทีนี้เรามาพูดถึงรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 กันค่ะที่เป็นปัญหาและอุปสรรคขัดขวางการปฏิรูปการเมืองไทยให้เป็นประชาธิปไตยเต็มใบที่มีกลไกกำหนดไว้อย่างที่เพื่อนสมาชิกได้เพิ่งกล่าวถึงไปนะคะว่าสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.เนี่ยสามารถเลือกนายกได้ด้วยนี่นับว่าเป็นตัวอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆของการบิดเบือนเจตจำนงของประชาชนนะคะที่ขัดต่อหลักการทางประชาธิปไตยอย่างชัดเจนทั้งที่จริงแล้วเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญถือเป็นหนึ่งบิ๊กร็อกที่สำคัญของแผนปฏิรูปฉบับปรับปรุงนี้ด้วยซ้ำแต่เรากลับไม่เคยเห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากคณะกรรมการปฏิรูปคณะนี้เลยอย่างในสมัยประชุมที่แล้วนะคะเพื่อนสมาชิกผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลเรายื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าไปหลายต่อหลายฉบับสุดท้ายถูกปัดตกค่ะโดยสวท้ายที่สุดแล้วการปฏิรูปการเมืองไม่มีทางสำเร็จได้เลยถ้ากลไกตามรัฐธรรมนูญยังไม่มีความเป็นประชาธิปไตย
ท่านประธานที่เคารพค่ะร่มใหญ่ของแผนปฏิรูปประเทศก็คือยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี แต่ร่มที่ใหญ่ที่สุดที่ทำให้ยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี และแผนปฏิรูปประเทศถือกำเนิดขึ้น คือรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 ซึ่งเป็นมรดกที่คณะรัฐประหารใช้ขีดเส้นทางประเทศไทยให้เดินตามแม้ไม่อยู่ในอำนาจแล้ว ดังนั้นค่ะการที่จะปฏิรูปเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ให้สำเร็จได้ เราต้องเริ่มแก้ที่โครงสร้างใหญ่ของประเทศก็คือรัฐธรรมนูญปี 2560 ฉบับนี้ค่ะท่านประธานที่เคารพคะวันนี้เป็นโอกาสของท่านทั้งหลายที่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นนั่งร้านให้กับเผด็จการที่จะเปลี่ยนมาเป็นนั่งร้านให้กับประชาชน มาร่วมกันผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี 2560 ที่ทำให้เกิดกำเนิดแผนยุทธศาสตร์ชาติแผนปฏิรูปประเทศทั้งหลาย ที่ได้สร้างพันธนาการให้กับประเทศไทยเอาไว้เป็นกับดักที่ทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศห้ามพัฒนา มาร่วมกันแก้ไขอดีตที่ผิดพลาด เปิดทางให้ประเทศไทยได้เริ่มต้นใหม่ ด้วยการร่วมกันสถาปนารัฐธรรมนูญฉบับประชาชนค่ะ ขอบคุณค่ะ